ฮัลโหล มีใครยังไม่นอนบ้างคะ มีใครยังไม่นอนมาดูบ้านสวยๆเร็ว สวัสดีค่ะ พิงกี้อยู่ที่รีสอร์ทนะคะ 12 ห้องนอนนะ สามารถเสริมได้นะคะ สามารถเสริมได้ถึง 60 ท่านนะคะ เปิดได้ถึง 15 ห้องนอนเลยนะคะ บ้านสวยมากนะคะ เป็นพูลวิลล่าสไตล์รีสอร์ทนะคะ ปาร์ตี้จัดเต็มได้เลยนะ มีแบบว่าที่ทำ bubble ด้วยนะคะ มีน้ำตกแบบแสงสีเสียงจัดเต็มมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีค่ะ พิงกี้พาชมบ้านสวยนะ แสงสีเสียงลูกค้าดูสิคะ อู้จัดเต็มมากนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บ้านสวยมากๆเลยนะ มีจากุชี่ด้วยนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มาก นะคะสระว่ายน้ำใหญ่มาก นะคะ พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากนะคะ ที่นั่งปาร์ตี้ถังน้ำแข็งเตาปิ้งย่างนะ เรามีแบบว่าผับย่อมๆด้วยข้างในห้องคาราโอเกะนะ จัดเต็มได้เลยนะ สวัสดีค่ะ พิงกี้อยู่ที่รีสอร์ทนะ 15 ห้องนอน รองรับสูงสุดได้ถึง 60 ท่านเลยนะคะ รองรับสูงสุดได้ถึง 60 ท่านนะ บ้านสวยมากๆ สไตล์รีสอร์ท มีที่พ่นแบบว่า bubble สวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่ยังไม่นอนนะ มาดูบ้านสวยๆกันนะคะ ดูพื้นที่ทำกิจกรรม สวยมากๆนะ พิงกี้ชอบมาก บรรยากาศน่าปาร์ตี้สุดๆนะคะ อยู่พัทยาเหนือนะคะ อยู่พัทยาเหนือนี่เองนะ อยู่ใกล้กรุงเทพไม่ต้องขับรถไปไกลเลย มีจากุชี่ด้วยนะคะ แสงสีเสียงจัดเต็มมากนะคะ แสงสีเสียงจัดเต็มนะคะ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะสำหรับคนที่จองภายในเดือนนี้ เดือนตุลาไม่ใช่เดือนนี้ เดือนตุลานะ ราคาอยู่ที่คืนละ 30,000 นะคะ 30,000 พักได้ 45 ท่านเลยนะคะ 45 ท่านนะคะ มีทั้งหมด 12 ห้องนอนเสริมได้อีกท่านละ 500 นะเดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องคาราโอเกะแบบจัดเต็มนะคะ คาราโอเกะจัดเต็มมาก อุ้ยลูกค้าดูสิคะ อุ้ยอยากเต้นแล้วนะคะ โอ้ย ห้องเก็บเสียงนะ เป็นส่วนตัว เสียงแทบไม่ดังออกไปอ่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังเลย โอ้โหดูแสงสีเสียงนะคะ อลังการมาก แสงสีเสียงอลังการมากลูกค้าค่ะ ลำโพงรอบทิศทาง แสงสีเสียง โอ้โหสวยมากอ่ะ สวยมากนะคะสวยมาก สวยมากนะคะเครื่องเสียงจัดเต็ม นะจัดเต็ม อุ้ยสวยมากๆเลยนะคะ ห้องเก็บเสียงพูดเลยนะเข้าไปนี่ก็หึ่มมากนะคะ จัดเต็มสวยสวยงามทั้งข้างนอกข้างในนะ มีทั้งหมด12ห้องนอนสามารถเสริมได้อีกถึง15ห้องนอนนะพักได้เริ่มตั้งแต่45ท่านถึง60ท่านเลยนะคะบ้านสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูแต่ละห้องนะคะ จะเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันเนาะ นะ อุ้ยแบบ แสงสีเสียงจัดเต็มมากนะคะ ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะแล้วห้องนอนเป็นห้องแอร์นะคะ ห้องนี้เตียง6ฟุตเตียง6ฟุตนะคะอยู่แบบวิวสระเลยนะคะอยู่ใกล้สระว่ายน้ำนะ ห้องน้ำในตัวแยกเปียกแยกแห้งนะคะมีแบบเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ บ้านสวยมากนะคะ บ้านสวยมากอยู่พัทยาเหนือนะคะ พิงกี้ชอบห้องคาราโอเกะเขามาก นะคะพิงกี้ชอบห้องคาราโอเกะเขามากคือเสียงเปิดกระหึ่มแล้วนะไม่ดังออกมาเลยนะ แล้วก็ข้างนอกก็มีแบบ ที่ทำ bubble มีม่านน้ำตกแล้วก็แสงสีเสียงไฟเฟยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูห้องถัดไปกันนะคะ อันนี้เป็นห้องถัดไปห้องนี้จะมีทั้งหมด4เตียงนะคะ2 4 6 7นอนได้7ท่านเลยนะคะเป็นแอร์ตัวใหญ่เลยนะคะห้องนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยนะคะ เป็นเตียง6ฟุต3เตียงแล้วก็ 3.5 ฟุตอีก1เตียงนะคะห้องนี้จะมีห้องน้ำนะคะ ในตัวเลยนะคะ นี่ แยกอย่างนี้เลยนะคะ นะ ห้องนอนเยอะมากและห้องนอนเตียงเยอะมากนะคะ บ้านใหญ่มากนะคะ บ้านใหญ่มากและสวยมากๆเลยนะคะสวัสดีนะคะพิงกี้พาชมบ้าน12ห้องนอนนะเสริมได้ถึง15ห้องนะคะ บ้านสวยมากๆเลยนะ อยากพาไปดูห้องคาราโอเกะอีกทีนะอลังการมากน่ะคืออยากเต้นแล้วนะคะ เสียงข้างในก็เก็บเสียงอ่ะกระหึ่มมาก นะกระหึ่มมาก เอาไปอีกรอบไปอีกรอบ โอ้โหดู อุ้ย ชอบมากลูกค้าค่ะ มันได้บรรยากาศมากอ่ะสวยมากๆเลยสวัสดีค่ะพิงกี้พาชมรีสอร์ท60ท่านนะคะ15ห้องนอนนะคะ มีคาราโอเกะแสงสีเสียงจัดเต็มนะ ลำโพงมีให้นอกบ้านในบ้านนะ ดีงามมากสวยมากนะคะ เหมาะสำหรับสัมมนาจัดปาร์ตี้เลี้ยงปีใหม่วันเกิดนะเลี้ยงฉลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีงามมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาปิ้งย่างนะคะถังน้ำแข็งที่นั่งปาร์ตี้ริมสระนะคะตกแต่งไฟสวยงามนะคะ ห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องครัวทำอาหารได้ นะคะครัวทำอาหารได้อุปกรณ์ครบครันครัวใหญ่มากนะคะครัวใหญ่มากนะ ห้องนี้เป็นห้องครัวนะคะ อุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ แล้วก็ ห้องนอนถัดมานะคะห้องนอนถัดมาเตียง6ฟุตนะคะแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะ ห้องน้ำในตัวผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวพร้อมนะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะสบู่นะคะแชมพูมีให้นะคะผ้าเช็ดตัวมีให้นะ ครบครันมากนะคะ นะแล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องจะแบบ มีครบทุกอย่างอย่างนี้ นะคะห้องน้ำในตัวหมดนะคะสวยมากนะคะสะอาดสะอ้านแล้วก็เพิ่งเปิดนะใหม่มากๆเลยนะคะบ้านสวยมากๆนะคะ
I ain't worried about nothing. I ain't worried about nada.
โอ้ย
Just sitting pretty patient, girl, I know you gotta put in the hours,
หลายห้องมากเลยนะคะ มีลำโพงให้นะคะ
harder.
บลูทูธได้เลย
Pick
มีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำจะอยู่ข้างหลังนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ข้างหลังนะ แยกชายหญิงนะคะ ห้องน้ำมีให้เยอะมากไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีห้องน้ำดูไฟ ศาลาทำกิจกรรม สวยมากแล้วมีลานจอดรถข้างหน้านะคะ ลานจอดรถข้างหน้าได้หลายคันไม่ต้องห่วงนะคะ ดูห้องนอนนะลูกค้า ห้องนอนห้องนี้นอนได้4ท่านเลยเตียงใหญ่นะ6 ฟุต2เตียงแล้วก็ห้องน้ำในตัวเลยนะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ สวยมากๆนะคะยิ่งใหญ่อลังการเนาะสวยเนาะ พิงกี้มาพิงกี้ก็ชอบนะ บรรยากาศน่าปาร์ตี้มากๆเลยนะคะ ก็อีกห้องหนึ่ง นะคะเหมือนกันแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะห้องน้ำในตัว นะคะไปแบบเร็วๆนะนี่ผ้าปูสะอาดห้องเขาดีงามแอร์ใหญ่แอร์ใหม่มากนะคะเย็นฉ่ำนะคะ ห้องน้ำในตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ ครบมากเลยนะคะ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวก็มีให้ครบเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ห้องนอนอีกห้องนอนนี้ก็ห้องน้ำในตัวเตียง6 ฟุต2เตียงนอนได้4ท่านนะคะ แล้วก็มีห้องนอนข้างบนด้วยใช่ไหมคะ นี่นะคะเป็นลานจอดรถนะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูห้องนอนข้างบนเหมือนกันนะมีทั้งหมด12ห้องเสริมได้อีกนะคะสามารถเปิดเพิ่มได้เป็น15ห้องสำหรับใครที่มากลุ่มใหญ่มากก็ไม่มีปัญหานะคะรองรับได้ถึง60ท่านนะคะ นี่ห้องนอนข้างบนนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากเป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ แอร์ทั้งหลังแล้วก็ห้องน้ำในตัว นะคะห้องน้ำในตัว นะใครที่กำลังมองหานะคะ พูลวิลล่าสำหรับแบบปาร์ตี้สัมมนาจัดเต็มเครื่องแสงสีเสียงแบบจัดเต็มแบบนี้ นะคะ หลังนี้ตอบโจทย์มากนะคะ พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากนะคะได้บรรยากาศได้ feel บรรยากาศดีมากลมพัดเย็นสบาย แสงสีเสียงจัดเต็มมากนะคะ นี่นะคะห้องนอนอีก นะคะห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันนะ มี2เตียงเลยนะคะห้องละ4นะคะนอนเตียงทุกคนทั้งหมด57คนนอนเตียงทุกคนนะคะไม่มีใครนอนฟูกนะ แอร์ใหญ่นะ แอร์ใหญ่ห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ พาเดินดูทุกห้องนะสวยทุกห้องนะคะไม่มีห้องไหนเล็กแบบเป็นห้องเสริมนะห้องใหญ่ทุกห้องนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยสระว่ายน้ำสวยมาก นะคะแล้วห้องคาราโอเกะแบบ เข้าไปเต้นน่ะเข้าไปเต้นได้ทั้งคืนน่ะเอาให้หมดแรงนะคะเอาให้เมาปิ้นไปเลยนะคะสวยมากนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ แล้ว อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ก็2เตียงนะคะห้องน้ำในตัวนะ2เตียงห้องน้ำในตัวนอนได้4ท่านนะคะห้องน้ำในตัวเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ สวยห้องสวยมาก นะคะ คือเหมาะสำหรับปาร์ตี้มากๆเลยนะคะ บ้านสวยนะ ร่มรื่นนะเหมาะแต่การปาร์ตี้นะคะเดี๋ยวพิงกี้จะพาไปจบไลฟ์ที่สระว่ายน้ำนะ สวยเนาะ เป็น พูลวิลล่าที่มีหลายห้องนะตอบโจทย์มากๆนะคะ ห้องคาราโอเกะจัดเต็ม ห้องคาราโอเกะจัดเต็ม ปกติอะเครื่องทำ bubble อะจะต้องจ้างพิเศษนะแต่นี่ไม่ต้องนะคะ ที่บ้านมีให้เลยนะที่บ้านมีให้เลยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ บริเวณบ้านร่มรื่นมากๆอยู่พัทยาเหนือนี่เองนะคะ หุ้ยสวย ลูกค้าคะสวยอยากให้มาดูนะมาดูสถานที่จริงนะคะบ้านสวยมากๆเลยนะคะ
ห้องนอนข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันปะ
เหมือนนะคะ นี่นะคะพื้นที่ทำกิจกรรมนะ จะแบบว่าทำกิจกรรมนะคะ ปาร์ตี้บริษัทนะสัมมนา นะคะสามารถแบบ บลูทูธเปิดเพลงข้างนอกก็ได้นะคะหรือว่าเปิดเพลงแดนเต้นข้างในนะคะก็ได้นะคะ แสงสีเสียงเขาจัดเต็มมากนะคะ แสงสีเสียงเขาจัดเต็มมากนะคะ31 ถึง 2เดี๋ยว inbox มาเลยนะคะ inbox มาเลยเดี๋ยวพิงกี้เช็คบ้านให้นะคะ ต้องเป็นสำหรับแบบ ฉลองปีใหม่ฉลองบริษัทอะเนาะเราอัดอั้นมานานนะคะเราอยากหาสถานที่ที่ปลดปล่อย ความเป็นตัวเราออกมาได้สถานที่นี้ละค่ะพูลวิลล่านี่ละค่ะดูจากุชี่นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะตอบโจทย์มากๆนะคะนี่ละค่ะพูลวิลล่าในฝันนะสำหรับรองรับได้เป็นหมู่คณะนะคะ สำหรับรองรับได้หมู่คณะนะพิงกี้ว่าไม่มีที่ไหนสวยเท่าที่นี่แล้วนะคะ แสงสีเสียงจัดเต็มมาก และอยากจะ present อีกรอบนะก็คือ ห้องคาราโอเกะนะคะห้องคาราโอเกะสวยมาก นะ เก็บเสียงไม่ได้ยินเสียงเลยแต่ความจริงข้างในดังมากนะคะ ดูสิคะ นี่ข้างในดังมาก จานชานช้อนครบมากนะคะ อุปกรณ์ทำอาหารครบมากนะคะสำหรับแบบว่าบุฟเฟ่ได้เลยนะ ปิ้งย่างปิ้งเยิงนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเขามีครบพร้อมอยู่แล้วนะคะหิ้วแต่กระเป๋ามาได้เลยนะคะ หิ้วแต่กระเป๋ามาได้เลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวพิงกี้ส่งรายละเอียดให้นะคะ ทาง inbox นะคะสำหรับคุณแบงค์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เดี๋ยวพาไปดูบ้านสวยๆอีกหลายหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ส่งรายละเอียดให้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมค่ะ